กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะที่โชว์รูมฮะ อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะฮะโคราชนะคุณผู้ชม ก็คลิปนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้เราก็จะแบบว่าอยู่กับ สองพันยี่สิบสอง กันเยอะหน่อยเพราะว่า รถเนี่ยยังไม่เข้าทุกรุ่นนะครับ บางทีมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเซลล์ต้นทำรุ่นนี้รุ่นนี้ให้ผมดูหน่อยคือผมอยากทำให้ดูนะครับแต่ว่าอดใจรอสักนิดหนึ่งรถอ่ะถ้าทยอยเข้ามาเดี๋ยวผมจะรีบทำให้ดูเนาะอาจจะเป็นวันละคลิปอะไรอย่างนี้นะ นะฮะสำหรับวันนี้นะก็คอมเมนต์มาเยอะมากสำหรับท่านใดที่จอง สี่ ประตูหรือแคปตัว S เอาไว้นะวันนี้รถมาถึงแล้วเดี๋ยวเซลล์ต้นจะทำให้พาไปดูนะว่า อ่าตัว S เนี่ยในราคาที่เขาเพิ่ม ห้าพัน บาทเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างมีเบาะลายใหม่หรือเปล่าไฟท้ายเป็นยังไงนะคุณผู้ชม ราคารถตอนนี้ตัว S นะถ้าเป็นสี่ประตูวันนี้ที่พามาดูเนี่ย ราคารถตอนนี้อยู่ หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน แล้ว นะครับขึ้นมาจากเดิม ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็สีวันนี้ที่จะพาไปดูสีบรอนซ์เงินก็ต้องบวกราคาค่าสีเข้าไปอีก เจ็ดพัน บาทนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเซลล์ต้นพาไปดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงของรุ่นนี้เป็นยังไงแต่ส่วนตัวผมเบื้องต้นผมคิดว่าเปลี่ยนมาแล้วข้างหน้าสวยขึ้นนะฮะ นี่ครับสีบรอนซ์เงินนะครับคุณผู้ชมสีบรอนซ์เงินสีนี้นะ ยังคงความเป็นเฉดสีเฉดเดิมนะฮะไม่ได้มีการใส่ความเข้มเพิ่มขึ้นไปหรือความอ่อนความจืดลดลงมานะฮะยังคงเป็นสีตัว สองพันยี่สิบ อยู่ นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับสำหรับด้านหน้าของสี่ประตูตัว S นี่ก็จะมีพิตตี้อยู่หนึ่งคนไม่ใช่
ไม่มีรถขายค่ะ ไม่มียอดต้องนั่งซีลล้อ
<laughs> นี่ อ๋อนั่งสี่ล้อรถทุกคันเราจะขึ้นมาก็จะสี่ล้อนะฮะ อันดับแรกเลยเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยสิ่งที่ที่ผมบอกว่าผมส่วนตัวผมชอบเพราะว่ากระจังหน้ามันดูสวยขึ้นนะฮะคุณผู้ชม มันเป็นแบบมันดูดุดันมากขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ อะ กระจังหน้ามันจะเป็นเทาแบบนี้ทั้งหมดเลยมันจะไม่มีดำนะครับอันนี้มันออกเป็นทูโทนแล้วมันทำให้รถดูดุขึ้นดูสวยขึ้นนะ นะนี่ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ นะแล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยที่เป็นช่องรองรับไฟตัดหมอกอันนี้ยังคงเป็นบล็อกเดิม ไม่มีการปาดคิ้วปาดอะไรเพิ่มขึ้นมานะก็คือหลักๆด้านหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนกระจังหน้านะฮะแต่ก็สวยดีนะผมว่าสวยดี นะฮะอันนี้หนึ่งอย่างแล้วนะ สำหรับตัวล้อและยางนะฮะรุ่นนี้ก็ให้เป็นล้อกระทะนะฮะจากโรงงานหรือล้อเหล็ก ยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า เป็นยาง Bridgestone นะครับแล้วก็รุ่นนี้ผมจะบอกอย่างนี้นิดนึงนะทุกท่านที่มาซื้อรุ่นนี้นะฮะไม่ต้องกลัวน้อยหน้าคนอื่นเลย ในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยเบรก เอ บี เอส ตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเนี่ย มีมาให้เรียบร้อยในเรื่องของความปลอดภัยนะ ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ตรงแก้มนะครับอันนี้ยังไม่ได้การเปลี่ยนแปลง นะครับยังอยู่ตรงแก้มเหมือนเดิมนะ สติกเกอร์ CAB โฟร์เป็นสีเทานะฮะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถอีกอย่างหนึ่ง นะครับเราจะเห็นว่าสีเนี้ยเป็นสีใหม่ สีเทานะครับ ส่วนสีประตูคันนี้ก็ยังมีแค่ขาวกับบอลเงินเหมือนเดิมนะยังไม่มีเลือกสีนี้ได้ยังไม่มีนะครับผม นี่ล้อหลังนะครับก็จะสเปคเดียวกับล้อหน้าเป็นล้อกระทะยาง Bridgestone นะฮะ ไฟเบรกดวงที่สามมีสำหรับสี่ประตูรุ่นนี้นะฮะยังไม่มีกระจกไล่ฝ้าด้านหลังมาให้นะฮะกระจกไล่ฝ้าด้านหลังตรงนี้เขาจะใส่มาให้ตั้งแต่เกรด Lda ขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างกันหน่อยนะฮะ นี่แหนบนะครับแหนบช่วงล่างก็เป็นแหนบแบบสามแผ่นหนึ่ง สอง สาม นะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวที่พัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วสำหรับช่วงล่างก็ ให้ความนุ่มนวลนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบธรรมดาหรือหลอดฮาโลเจนนั่นแหละครับผม นี่ก็ โคมก็จะเป็นเหมือนตัว สองพันยี่สิบ เลยอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของไฟ นะครับนี่แล้วก็มือเปิดตัวรถก็จะเป็นสีดำ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือด้านหลังเนี่ยมือเปิดจะเป็นสีดำทั้งหมด นะ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูภายใน สำหรับตัวภายในนะเดี๋ยวผมดูเบื้องต้นก่อน ลวดลายสีสัน เบาะ นะครับนี่ก็ เบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้า นะครับก็ตะเข็บคู่เดินด้ายสีขาว แบบนี้นะฮะนี่ ส่วนปีกเบาะเนี่ยคือตอนนี้ผมว่าเป็นจุดขายหลักๆในเรื่องของความนั่งสบายนะอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแบบว่า เปลี่ยนแปลงนะครับรูปแบบตัดให้มันเล็กลงหรือปรับให้มันใหญ่ขึ้นยังคงเป็นขนาด ปกติอยู่นะครับในตัว สองพันยี่สิบ ก็ มาใช้ในตัว สองพันยี่สิบสอง ต่อนะอันนี้ นะครับแผงประตูก็เป็นวัสดุ บุนุ่มนะครับเป็นผ้ามากระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับฝั่งคนขับนะแต่ว่าออโต้ลง ตรงขึ้นเนี่ยยังไม่ได้ออโต้นะครับเราต้องงัดขึ้นให้สุดแต่ถ้าลงปุ๊บเรากดปุ๊บทีเดียวเลยมันจะลงทั้งหมด นะครับ พวงมาลัยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นพวงมาลัยเขาเรียกว่า ปรับได้สี่รูปแบบอะขึ้นลงนะครับดึงเข้าดึงออก เครื่องเล่นวิทยุเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะใส่ ยู เอส บี ได้นี่แบบนี้ ภายในก็ ยังไม่ได้มีการเพิ่มเติมสีสันมานะครับเพราะว่าสีสันเนี่ยก็ยังเป็นสีดำอยู่นะครับด้วยตัววัสดุเอง นะนี่ที่บังแดดมีแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีกระจกนะสำหรับเกรดตัว S นะประมาณนี้นะครับบนเพดานก็มีจุดเว้าจุดอะไรให้ศีรษะดูสูงขึ้น นะครับ ส่วนของด้านหลังตัว S นะ เบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกับด้านหน้าเลยนะคุณผู้ชมนี่ ด้านหลังอะผมจะบอกว่าต้องลองขึ้นมานั่งดูนะฮะ อาจจะเห็นความแตกต่างความสบาย กว่ารถ โฉมก่อนๆหน้านู้นที่ไม่ใช่โฉมปัจจุบันหรือโฉม สองพันยี่สิบ นะ เพราะว่า ดูหลังของเขานะฮะ มันจะเว้าลงไป ทำให้เวลานั่งมันกระชับนะ แล้วก็นั่งสบายมากขึ้นนะคุณผู้ชม นี่สำหรับตัว S นะฮะ ระบบไฟฟ้าเรียบร้อยหมดนะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้า นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็ สำหรับตัว S ที่ผมมองดูนะฮะ คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนมาปรับมาใหม่จริงๆแล้วก็จะมีแค่กระจังหน้า นะครับ ซึ่งกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีทูโทน นะครับ แบบนี้นะฮะ นี่แต่ก็ได้ความดุดันมานะ อาจจะไม่ได้แต่งโครเมียม ใน อนาคตแล้วหรือเปล่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าท่านจะเอาไปแต่งรูปทรงแบบไหนยังไงนะ แต่ถามว่าเอาไปใส่แม็กซิ่งแล้วเป็นยังไงนะฮะ เร็วๆนี้ มีให้ดูแน่นอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว รอรถมาถึงโชว์รูมรถลูกค้าที่จองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะทยอย ตกแต่งนะครับกันไปนะ เอ๊ะเดี๋ยวเราดูที่ถุงลมนี้ อ๋อ ตัวปิดถุงลมนิรภัยยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ ปิดจากตรงนี้ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะ ส่วนเอออีกอย่างหนึ่งนะฮะ ในรุ่นตัว S เนี่ยเกียร์ออโต้ตัว S ยังมีมาอยู่นะครับ เกียร์ออโต้จะมีมาอยู่ แต่ว่ายังไม่มีเครื่อง สามพัน เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นรุ่นย่อยของเกรดตัว S เนี่ยจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้มาให้เหมือนเดิม นะครับ กุญแจที่หลายๆท่านถามเป็นรีโมทหรือยังตัว S ยังไม่เป็นรีโมทนะ เป็นกุญแจไขเปิดปิดประตูนะครับ ประมาณนี้ นะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็พามาดูตัว S นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับราคาที่เพิ่มขึ้นกับสิ่งที่ให้มาและเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ